โอ้ย บุญเอ้ยบุญ บุญของคุณยายคำพา ด้วยสี แม่หังวัตพินีดวงสีเลมาหอดวาง เลี้ยวบัดนี้ดวงเอ้ยดวงดวงวิญญาณลอยจากร่างไปสู่วังสัน โอ้ สู่สวรรค์ แสนลมพัน อ๋อ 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 เรื่องบัดนี้นมัสการกับกรมเจ้าคุณทานทั้งมหา พระเถรานุเถระพัมพระเทศในน้อยกับเสตาพระเขาค่อยผู้ทรงศีลจดจ่อกราบขมาเด้อแม่พอเหมิดสุคนสุนาผู้มาร่วมทรงสการ กำหนดการมณีทานบำเพ็ญเอกการกุศลชาปนากิจศพคุณแม่อำภาด้วยสีแม่จากไร้ล่างแล้วบาดนี้โพใส่แก้วใบหนาลูกสนห่มแม่คือพ่องของลูกแก้วแม่ไปแล้วแม่โอยลาม บัดนี้หลับแม่ป่าสิ้นบุตรแปลบ่มีเห็นแม่ผู้เป็นผู้ทองโอ้ย แม่ผู้เป็นผู้ใส่เสือหอมเดกวมกัง ข้าวเป็นท่อนเนายังเทียละครั้งเลี้ยงลูกอ่อนลูกเสคนกระสร้างถอนเล่ากระเลี้ยงใหญ่สู่คนแม่นสิทุกยากลงเขินขาดแนวจินดานที่เล่นเที่ยวหากระใส่แรงง่ายเศร้า หาบางปีกะอึดเงินน้อแม่ใหญ่คำพาเอ้ยหาบางปีกะอึดเขาอีแม่คำพาเฮาเรากะเลี้ยงลูกใหญ่เต็มหม้อพ่อหอมใส เต็มหม้อพ่อหอมเผาได้เป็นเผากับพ่องามบัดนี้เด้อลูกเสคนแม่สร้างได้เลี้ยงต่อจนสำเร็จได้มีการงานเหตุลูกสู่คนกระสมดามประดุดหวังเวทดามใส่น้ำเวียนังปากแก้ม โอ้ย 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 แสนแน่ใจแน่แน่นแสนหูผู้สู่แนวการเวลาได้ผ่านแล้วลูกก็ใหญ่ทันกันพบพอทองพ่อใส แม่ใหญ่คำพาเจ้าถึงปัดเข็มมาไว้เท่ากะหดหายกายแจ โลกสลาก็มีแน่โลกแนวอื่นกับพ้องนั้นมาลูกเท่าอีแม่เฮามาบัดนี้แม่ไปวางวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนนี่ละเจ้าแม่ไปยางนอนสงบ แปดสิบหกปีครบในจากไหลลาแล้วเหลือแต่ความดีไว้ให้เขาเห็นกับหูทายไปจากน้องจากอายไปจากลูกจากเต้าให้เขาให้จมน้ำไปจากพี่น้องซ้ำจากสุขลูกหลานเหลนจากพระสงฆ์องค์เนนจากมวลสาบานให้กาอะไรท่านเมื่อสุขคนเกียงอ้อยหอยแหลม ลูกหลานให้ยังย้อยยังย้อยอะไรกันกองน้ำตาบัดนี้หลับแม่ปานเห็นแต่เรื่องลูกหลานแม่คำผ้าห่างไกลหนีดวงชีวิตแม่เล่าเหินเสียห่างไกลไรกวงไปโสสวงสวรรค์ฟ้าแวหาเหินห่างแม่คำผ้าเอ๋ยเจ้ามาดุนก่อสร้างเพื่อเพียงนี้เจ้าอวยลามสาธุเด้อให้วิญญาณแม่ได้ขึ้นสั้นฟ้าไปอยู่บอนแดนสงบพ้นแล้วสำบายพบบอนดาวดึงสันไปสวรรค์สนองเจ้าแม่คำผ้าของเฮาบอนแม่นั้นหมายใส่นกยาปากายาไตสิมาห้องมันสัวแสง ไปสู่ป่าโลกแล้วแม่อย่าห่วงทางหลัง พระอาจารย์มียังสิ่งเมืองกันบ่เพมาบุญพยาขันสมสร้างยังยังเอาไว้แน่ให้ไปห้องหักแท้บุญเจ้าบอนกระทำดวงวิญญาณคุณแม่คำพาขั้นไปตกโยกับบอนตกทุกข์ให้พ้นทุกข์ได้แม่เดิมตกบอนสุขนี้สุขสิเติมเติมเสืบสอนขั้นแม่ตกขุมอนให้นอนเย็นอยู่สวยสวยตกบอนลอยเด้อสัตว์นาเด้อเจ้าแม่คำพาขั้นแม่นสัตว์นานั้นอันเพิ่นว่ามีจริงโลกผู้หญิงทั้งชาย ผู้สุคนเด้อสิไปพอศาสสิมาภายหน้าจะกลับมาเป็นแม่เขาไหมของลูกเต่าเต่าของเจ้าแม่ดังเคยศาสสิมาคอยเอ้ยอย่าลำบากคือดังเป็นคนมีคนดังสิดังกอกเงินล้านดวงวิญญาณของเจ้าจะลอยเมื่อดังแวงแวงหาบห่อเงิน หาบห่อทองคอนห่อแบงอบุญสร้างเจ้าดาวเมืองในมือนี้มีหมูสมหมูเสือได้มาทรงสการหลายราชการทั้งนาย พองคนสาบานมาบัดนี้มีหลายคนหลายท่านทั้งกำนันพร้อมผู้ใหญ่ปะชุมเพิงส่งให้เพียงพร้อมดอกหมู่ฝูงมีทั้งลุงและป้าสุขโลกหลานแหลนมีพระสงฆ์องค์เนนส่งพรเมื่อฟ้ามาเตกาถึงเจ้าบังสักกุลล้นขาดกุศลาเด้อส่วนให้ไปถึงเจ้าแม่คำพาสาธุเด้อให้วิญญาณแม่นั้นขึ้นไปสู่สุคติสัมปรายภพดังมาโนปองไว้ไปเที่ยวทางคนละเส้นดวงตะเวนคนละหน่วยแม่น สาธุสาธุให้วิญญาณแม่คำพาเฮาอวยขึ้นเมื่อเมืองไว้สันฟาง สวรรค์พุน โอ้ย โยเวมานเด้อแม่คำพาด้วยเสียเฮาเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เขาประกาศรายชื่อนักแสดงให้เดินออกไปเดินออกไปนะ
ลา
จะตรงไม่ตรงก็แล้วแต่